วันนี้สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเอ๋สารคามฟาร์มวัวครับผม วันนี้จะมาชมวัวสาวกันครับผม วันนี้ครับผม สวยๆทั้งนั้นครับผม วันนี้นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันเลยนะครับผมมาชมตัวแรกกันนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็เป็นลูกของลูดอฟนะครับผม อายุ 11 เดือนสูง 140 บวกเลยนะครับผม ตัวนี้ครับแข้งขาใหญ่มากครับผม ครับผม แข้งขาใหญ่มาก ครับ ตัวนี้สวยมากนะครับผม ตัวนี้เป็นลูกลูดอฟครับผม ครับ ตัวนี้เป็นเลือดร้อยแต่ยังไม่ได้จดนะครับผม รอใบทางสมาคมของแม่เขาก่อนครับว่าจะ ได้วันไหนครับ ถ้าใครอยากได้ก่อนคือผมจะขายให้เป็นลูกผสมให้ไปเลยนะครับผมครับ แต่ถ้าใบแม่เขามาปุ๊บ ถ้าผมมาจดเป็นเลือดร้อยแล้ว จะไม่ได้ราคานี้ครับผม ครับนี่คือราคาแบ่งปันเลยครับผม ครับลูกลูดอฟนะครับผมตัวนี้สวยมาก ครับผม ตัวนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 89,000 บาท นะครับ ตัวนี้ครับเปิดไว้ราคาที่ 89,000 บาท ตัวนี้ย้ำครับเป็นเลือดร้อยแต่ยังไม่ได้จดนะครับผม เพราะว่าทางฟาร์มรอ ใบ F เปลี่ยนใบมาเป็นชื่อฟาร์มก่อนนะครับผม ครับผมถึงจะ ส่งจด F ลูกสาวเขาได้นะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้สูง 140 บวกเลยครับผมประมาณ 142 ได้ครับผมครับ 11 เดือนครับผม แข้งขานี่ใหญ่มากครับผม ดูครับสวยมากครับ แม่นี้ครับผม เบอร์โทรของเอสารคามฟาร์มวัวก็ 0831442898 นะครับผม นี่ครับมาดูครับแข้งขานี่ใหญ่มากครับผมดูขาหลังครับทรงพลังครับผม ครับขาตั้งครับ ครับผมเอามาดูฝั่งนี้ครับผม เอาลูกไป ครับ นี่ครับผม นี่ครับสวยมากครับเมื่อกี้ย้อนแสงครับผม ครับ ครับผม ครับเนื้อตัวไม่ต้องห่วงครับผม สวยมากครับครับผม ครับ เรามาดูอีกตัวผม ตัวนี้เป็นสาว F1 นะครับผมสูง 130 แล้วนะครับผมตัวนี้ เนื้อหนังไม่ต้องห่วงครับผม ตัวนี้ครับลูก KF68 นะครับผมทำเขาตีเบอร์ให้เรียบร้อยครับผมรอใบ F อย่างนี้ครับ ทางฟาร์มส่งจดแล้วนะครับผม นี่ครับผม สวย มากครับผมแม่นี้ครับผม ครับเนื้อหนังไม่ต้องห่วงครับนี่ครับ สวยมากครับผมดูสิครับผม นี่ครับแบรนด์ของเอสารคามฟาร์มวัวคือ A68 นะครับรวยอย่างเดียวครับผมใครได้ไปเนี่ยคือ รวยอย่างเดียวครับผมค้าขายร่ำรวยครับมีแต่โชคแต่ลาภเข้ามาครับแบรนด์นี้ครับผม A68 ไมคว่า168ครับ สวยมากครับแม่นี่ครับเรามาดูฝั่งนี้ครับผม ครับ ดูสิครับผม สวยมากครับ เนื้อหนังไม่ต้องห่วงครับ ครับผม ครับผม สวยมากครับผม ครับ แข้งขาใหญ่ครับผมแข้งขาใหญ่ทุกตัวครับวัวอยู่นี่ครับดูครับผม ครับ ตัวนี้ เปิดราคาอยู่ที่ ฟังดีๆนะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 62,000 บาทครับผมราคาคือต่อรอง ได้นะครับ นี่ครับราคาคือต่อรองกันได้ครับผม นี่ครับ ครับสวยมากครับผม ดูหน้าตาครับผม ครับสวยมากครับเชื่องเลยครับ ครับผม ครับ ใหญ่สวย ครับ ใหญ่สวยเลยครับผมแม่นี่ครับเราดูกันไปนานๆครับผม ครับผม ครับ กกหางใหญ่ ครับผม กกหางใหญ่มาก ครับผม เครื่องบดเลยครับผม นี่ครับ อ่ะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 62,000 บาทนะครับ ครับเนื้อหนังครับวัว F1 นะครับ ใครจะเอาไปพัฒนา ได้เลยนะครับนี่ครับผมแข้งขาใหญ่มาก อ่ะเรามาดูราคาประหยัดประหยัดกันครับผม นี่ครับ ตัวนี้ จด F1 แล้วนะครับผมวัวประมาณ7 เดือนครับผมตัวนี้ก็สูงประมาณ125 27ได้ครับผม ครับผมประมาณนี้ครับ127บวกนะครับจะเข้า130แล้วครับผม ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นลูกของอะไรนะ
โรเบิร์ต
ตัวนี้เป็นลูกของโรเบิร์ตครับผม ตัวนี้ครับเปิดราคาอยู่ที่ 39,000 บาทครับผม เปิดราคาที่ 39,000 บาทนะครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็โทรมาได้นะครับผมเบอร์ก็จะเอาลงตรงที่ หน้า YouTube ให้นะครับผมตัวนี้ 39,000 บาทครับผมมาดู อีกตัวครับผม นี่ครับผมตัวนี้ก็ราคาเท่ากันครับถ้าใครชอบก็ราคาเท่ากันครับผม 39,000 บาทครับผมตัวนี้เป็นลูกของ
แดงใบเล่
ตัวนี้เป็นลูกของแดงเปเล่ครับผม ครับแดงแดงเนี่ยผมส่วนสูงก็เท่าๆกันครับผมไล่ๆกันครับผม ครับตัวนี้เปิดไว้ที่ 39,000 บาทเหมือนเดิมครับเป็นวัว F ครับสายพัฒนาเลยครับผม นี่ครับผม ตัวนี้ครับถ้าใครชอบก็ ทักมาโทรมาเลยครับผม เบอร์โทรก็จะทิ้งไว้อยู่ที่หน้า YouTube นะครับผม ตัวนี้สองตัวนี้ตัวละ 39,000 บาท ถ้าใครยกคู่ได้ครับ ราคาพิเศษให้ครับผม นี่ครับผม สวยๆครับผม ครับ มาดูแม่ท้องครับผม แม่ท้องแม่นี้ ท้อง KF72 ไอ้สีประดู่ครับผม ตัวนี้ 145 บวกเลยนะครับผม ลูกสองในท้องครับผม มีลูกสองในท้องนะครับ ครับ 4 เดือนแล้วครับผม คลิปตรวจท้องมีให้หมดทุกตัวนะครับผม คลิปในท้องมีให้หมดทุกตัวนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ ฟังนะครับผม ตัวนี้ราคาต่อรองนะครับ เปิดไว้ที่ 45,000 บาทครับผม ตัวนี้ครับ เปิดไว้ 45,000 บาทครับผม ถ้าใครชอบก็จัดการเลยครับ โทรมาได้ครับ 0831442898 นะครับผม อ่ะ เราจะมาวนดูครับผม ดูแต่ละตัวครับผม สวยๆทั้งนั้นครับ นี่ครับผม นี่ครับผม ครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกแดงเปเล่ครับผม ตัวนี้ลูกโรเบิร์ตนะครับผม ตัวนี้เป็นลูกของ KF68 นะครับผม ครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกของรูดอฟครับผม นี่ครับ เป็นย้ำอีกทีครับ ตัวนี้คือเลือดร้อยครับผม ครับ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ครับผม ถ้าใครสนใจก็โทรมาได้ครับผม 0831442898 ครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ